سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله พี่น้อง ผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ มีความห่วงใยต่อ อุมมะห์ของท่าน รอซูลุลลอฮ์ ได้บอก ทุกอย่าง ที่เป็นสิ่งที่ อุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดนั้น จะนำไปสู่การปฏิบัติ และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเขา ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามทุกอย่าง ในสิ่งที่เป็นข้อห้าม ที่จะนำผลร้าย มาสู่ชีวิต ของอุมมะห์ของท่าน ไม่ว่าจะ เป็นผลที่เกิดขึ้น ในขณะที่มีชีวิตอยู่ในดุนยา หรือ หลังจากที่เขาได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนบีที่ ได้ทุ่มเทชีวิตของท่านทั้งหมด เพื่อที่จะ นำเอาอิสลาม มาให้แก่ ประชาชาติของท่าน ฉะนั้น เมื่อนบีจากไปนบีทิ้งความสมบูรณ์ของศาสนาไว้ให้เรา ไม่มีสิ่งใด ที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดเอง ทำเอง เข้าใจเอง แล้วก็บอกว่านั่นคือศาสนาเพราะทุกอย่างนบีได้ทำหน้าที่ของท่านได้สมบูรณ์แล้ว ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันไว้ ว่ารอซูลุลลอฮ์จากไป ได้ทิ้งความสมบูรณ์ของศาสนา ไว้ให้กับอุมมะห์ของท่านนบีในสุเราะห์มาอิดะห์ ที่ได้บอกชัดเจนเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของศาสนาอิสลาม ประเด็นที่ผมอยากจะได้นำมา พูดคุยแล้วก็ มาเป็นความรู้ในคุตบะห์วันนี้เนี่ย มีหะดีษบทหนึ่ง ซึ่ง ในสำนวนของหะดีษ หรือในสำนวนของสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ได้บอกไว้นั้นปรากฏอยู่ในหลายสำนวนในหลายบันทึก แต่ในบันทึกของ ซอฮีฮ์ ที่ท่านอิหม่ามมุสลิม หรือแม้กระทั่งอิหม่ามบุคอรีได้บันทึกเอาไว้เนี่ย ซึ่งหะดีษบทที่ผมจะนำมากล่าวนี้เป็นหะดีษที่ เล่าโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในความห่วงใยที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้มีต่อประชาชาติของท่าน อบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราเช่นนี้ อิซาตะชะฮะดะ ฟัลยัสตะอิซบิลลาห์มินอัรบะอิน ยะกูล อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนะมะ วะมินอาซาบิลกับร วะมินฟิตนะติลมะฮยาติวัลมะมาต วะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาล ในอีกสำนวนหนึ่งใช้คำว่าวะมินชัรริฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาล ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิซาตะชะฮะดะ เมื่อ เขาได้ กล่าวตะชะฮุดเสร็จ หมายถึงนบีกำลังบอกผู้ที่ละหมาด กำลังละหมาดอยู่เนี่ยอิซาตะชะฮัดแปลว่าเมื่อกล่าวตะชะฮุดครั้งสุดท้ายเสร็จ บ้านเรานิยมเรียกตะชะฮุดว่าเป็นอัตตะฮิยา กล่าวอัตตะฮิยาสุดท้าย เพราะถ้าเกิด ละหมาด ที่ประเภท3หรือ4รอกะอะห์เนี่ยมันจะมี2ตะชะฮุด ถ้าประเภทสองก็มีตะชะฮุดเดียว นี่หมายถึงตะชะฮุดสุดท้าย อิซาตะชะฮะดะ ฟัลยัสตะอิซบิลลามินอัรบะอินนบีบอกว่าจงขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากสี่ประการต่อไปนี้ ฟัลยัสตะอิซบิลลามินอัรบะอิน ท่านทราบไหมว่า ดูอาบทที่ท่านนบีสอน ในบันทึกของอิบนุอับบาสเนี่ย ได้บอกว่านบีสอนดูอาบทนี้กับบรรดาซอฮาบะห์ เหมือนกับที่นบีสอนซูเราะห์หนึ่งจากอัลกุรอานเลย ฟะกานะยุอัลลิมุฮุมฮาซะดดุอา กะมายุอัลลิมุฮุมอัสซูเราะตะ มินัลกุรอาน อิบนุอับบาสบอกนบีสอนดูอาบทนี้กับบรรดาซอฮาบะห์เหมือนกับที่ท่านสอนซูเราะห์หนึ่งจากอัลกุรอานแปลว่า ให้ความสำคัญมาก ให้ความสำคัญถึงขนาด บรรดาปวงปราชญ์ตั้งแต่ในยุคสลัฟเลยนะ มีความเห็นที่แตกต่างกันว่าฮุกกลมของการ กล่าวดูอาบทนี้หลังตะชะฮุดครั้งที่สองเนี่ย ฮุกกลมเป็นยังไง หนึ่งเป็นวาญิบ สองเป็นมัสนูนหรือมุสตะฮับ วาญิบนี่แปลว่าทิ้งไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นมุสตะฮับแปลว่าส่งเสริมให้กระทำ ดูอาบทที่ผมจะกล่าวต่อไปเนี่ย อัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะ มินอาซาบิญะฮันนะมะ โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดคุ้มครองเรา จากการลงทันในนรก วะมินอาซาบิลกับร และ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดคุ้มครองเราจากการลงโทษในหลุมศพในกุโบร์ วะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาต และขอพระองค์ได้ทรงโปรดคุ้มครองเรา จากฟิตนะห์ ในขณะที่มีชีวิต และฟิตนะห์เมื่อเราได้ตายไปแล้ว วะมินชัรริฟิตนะติลมาซีฮิดดัจญาล และจากความเลวร้ายของฟิตนะห์ แห่งดัจญาลผู้ตาบอด ที่จะ ออกมาหลอกลวง บรรดาอุมมะห์ของนบีในยุคสุดท้าย การขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ในสี่เรื่องดังกล่าวนี้ ปราชญ์ขัดแย้งกันว่าตกลงฮุกมเป็นอย่างไรเพราะสำนวนหะดีษใช้คำว่าฟัลยัสตะอิซบิลลาห์ดังนั้นเขาจงกล่าว การคุ้มครองมินอัรบะอินจากสี่ประโยคดังต่อไปนี้ถ้าดูในสำนวนเนี่ยแปลว่าวาญิบ ฟัลยัสตะอิซบิลลาห์ ท่านตอวูส ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในกิบาร์ฟุกะฮะอัตตาบิอีน เป็นหนึ่งในปราชญ์ ของบรรดา ผู้รู้ในยุคตาบิอีนแปลว่าหลังจากซอฮาบะห์เนี่ย ได้ถามลูกชายว่า ท่านได้กล่าวดูอาบทนี้ในละหมาดของท่านหรือไม่ อาดะเอาตะบิฮาฟีศอลาติก เวลาละหมาดแล้วเนี่ยอ่านดูอาบทนี้ไหม ก็ละลูกชายบอกไม่ได้อ่าน รู้ไหมตอวูสบอกยังไง อาอิดศอลาตัก เอ็งกลับไปละหมาดใหม่ นั่นแปลว่า ท่านตอวูสให้ความสำคัญ และสำหรับท่านถือเป็นวาญิบที่ทิ้งไม่ได้ อาอิดศอลาตัก กลับไปละหมาดใหม่ เราอาจจะยังไม่เคยได้ยินกันว่าความสำคัญของดุอาบทนี้เนี่ยขนาดนี้เชียวเหรอ ขนาดที่บรรดาอุลามะตั้งแต่ในยุคสลัฟ เขามีความเห็นต่างกันว่าฮุกมการกล่าวดุอาบทนี้หลังตะชะฮุดก่อนสลามเนี่ยสถานะมันคืออะไร ผมเรียนกับท่านแล้วว่าปราชญ์มีสองทัศนะด้วยกัน แต่ยุมฮุรอุลามะบอกว่าเป็นมุสตะฮับ เป็นสิ่งที่ส่งเสริมอย่างมากให้ปฏิบัติ แล้วก็ตีความการกระทำของท่านตอวูส ซึ่งถือว่าเป็นฟุกะฮะ เป็นระดับกิบารตาบีอีนแปลว่าตาบีอีนอาวุโสเนี่ยและอยู่ในระดับฟุกะฮะด้วยเป็นนักฟะกีฮ์เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาด้วยเนี่ย ท่านตีความว่าเพราะการให้ความสำคัญจากหะดีษบทนี้เพื่อไม่ให้ลูกละทิ้งหรือเพิกเฉยจากการกล่าวดุอาบทนี้ ดังนั้น ประเด็นสำคัญก็คือ ดุอาบทนี้เป็นดุอาที่มีความสำคัญมาก แล้วตำแหน่งที่กล่าวคือกล่าวหลังตะชะฮุดที่สองก่อนสลาม บะดัตตะชะฮุดกับลัสสลาม เมื่อกล่าวตะชะฮุดศอลาวาตต่อนบีวงวานเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่จะให้สลามให้เอาดุอาบทนี้ไปกล่าวไว้ตรงนั้นซึ่งดุอาที่จะกล่าวหลังตะชะฮุดก่อนสลามเนี่ยมีหลายบทฮะ แต่หนึ่งในบทที่พูดถึงเรื่องการขอความคุ้มครองจากฟิตนะห์ทั้งหลายเนี่ย คือหนึ่งในนั้นคือดุอาบทนี้ วันนี้เรามาศึกษาร่วมกัน ดุอาบทนี้ เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺตะอาลาในสี่เรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่ง ถ้าตามตัวบทเลยก็คือ อาอูซุบิกะ มินอาซาบิญะฮันนะมะ โอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากพระองค์ ในเรื่องอะไรเรื่องการลงโทษเรื่องการลงทันในนรก ในนรกยะฮันนัม พี่น้องครับ ไม่มีความเจ็บปวดใด ไม่มีความทรมานใด ที่จะรุนแรงและหนักหน่วงเท่าการอาซาบในอาซาบในนรกของอัลลอฮฺตะอาลานะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ไม่มีความรุนแรงใดจะเทียบเท่าความรุนแรง ในการอาซาบในขุมนรก และไม่มีความเจ็บปวดใด ที่จะ ทำให้บุคคลคนนั้นได้รับความเจ็บปวดมากเท่าการอาซาบในนรก เพราะการอาซาบในนรกรุนแรงมาก อย่างต่ำๆของภาพที่นบีได้เคยฉายให้เราเห็นเนี่ย เอาไฟนรก หยดที่เท้าเนี่ยสมองเดือด ไม่ต้องถามว่าถ้าต้องลงไปอยู่ในนั้นเนี่ยภาพมันจะเป็นยังไง ถามว่าเราขอความคุ้มครองในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นั้น เราขอความคุ้มครองในประเด็นไหนบ้าง หนึ่ง ในสิ่งที่เราอาจจะทำไปแล้วในเรื่องความผิดทั้งหลาย และเป็นความผิดที่จะเป็นเหตุที่นำเราไปสู่การอาซาบ ในอะไรครับในขุมนรกของอัลลอฮฺตะอาลาขอพระองค์ได้ทรงอภัยให้กับเราด้วยเถิดอย่าให้เราต้องลงไปทุกข์ทรมานในขุมนรกเลย นี่คือข้อที่หนึ่ง จากความหมายเนี่ย อันที่สองคือขอพระองค์ได้ทรงปกป้องเราจากการกระทำที่จะเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องไปถูกลงทันในขุมนรกด้วยเถิด สองอย่าง ดุอาบทเนี่ยครอบคลุมสองประเด็นหลักๆหนึ่งขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดอภัยในความผิดที่จะเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องถูกอาซาบในขุมนรก หรือขอพระองค์ได้ทรงปกป้องเรา ป้องกันเรา มิให้กระทำในสิ่งที่เป็นเหตุที่ทำให้เราต้องถูกอาซาบในนรกยะฮันนัมด้วยเถิด พี่น้องครับ การลงทันในนรก มันเป็นสิ่งที่เราจินตนาการไม่ได้ว่ามันรุนแรงแค่ไหน ฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องขอดุอา ในทุกเวลา ตะชาฮุด มีทั้งละหมาดที่เป็นสุนัตและละหมาดที่เป็นฟัรดูครับ นั่นแปลว่าเมื่อท่านละหมาดครั้งใด เมื่อกล่าวตะชาฮุดเสร็จ ให้ท่านกล่าวดุอาบทนี้ไม่ว่าละหมาดนั้นจะเป็นละหมาดสุนนะห์หรือเป็นละหมาดฟัรดูก็ตาม เพราะมันจะเป็นสิ่งที่เรา ได้เชื่อมโยงกับอัลลอฮ์ในการวิงวอนขอต่อพระองค์เพราะสิ่งที่ขอความคุ้มครองในสี่เรื่องนี้มันรุนแรงเกินการต้านทานและเกินกำลังเราที่จะอาศัยตัวเราก็ปลอดภัยไม่ได้ ในเรื่องญะฮันนัม ต่อมามินอาซาบิลกับร กุโบร เป็นอาวลุมานาซิลิลอาคิเราะห์ กุโบร เป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งโลกอาคิเราะห์ เหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัรบิกับรัยน์นบีเดินผ่านไปที่ กุโบรสองกุโบร ในรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นกุโบรที่อยู่ที่ มะดีนะห์ แล้วนบีก็กล่าวกับซอฮาบะห์ว่าอินนะฮุมาลายุอัซบานนบีบอกว่า คนทั้งสองที่อยู่ในกุโบร์นี้กำลังถูกลงโทษ วะมายุอัซบานิฟีกะบีรินนบีบอกว่า คนสองคนที่กำลังถูกลงโทษเนี่ยไม่ได้ถูกลงโทษในเรื่องที่ยากเลย กะบีดในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าเรื่องใหญ่ เพราะสิ่งความผิดที่ทั้งสองคนกระทำเป็นเรื่องใหญ่ฮะ แต่หมายถึงไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องยากที่จะละทิ้ง ไม่ใช่เรื่องยากที่จะปฏิบัติเลย แล้วนบีก็บอกว่า สาเหตุที่ทำให้คนทั้งสองถูกลงโทษนั้นคนแรกอัมมาอะฮะดูฮุมา ฟะกานะลายัสตันซิฮุมิมบาวลิ หรือบางสำนวนใช้คำว่าลายัสตะดิร คนแรก ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกอาซาบในกูโบรเนี่ย เพราะสะเพร่า ในเรื่องการปัสสาวะ ลายัสตันซิหรือลายัสตาติร หมายถึงเวลาปัสสาวะ ก็ไม่ดูให้มันเรียบร้อยว่ามันหมดจดหรือยัง และไม่ป้องกันร่างกายตัวเองและเสื้อผ้าที่จะให้พ้นจากนายิสที่เกิดขึ้นจากการปัสสาวะ นี่คือความหมาย แปลว่าทำแบบสะเพร่า ให้มันผ่านๆไป มันจะสุดหรือยังก็ไม่รู้มันจะเปื้อนเสื้อเปื้อนตัวไม่สนใจ คนแรก ถูกลงโทษด้วยเหตุนี้ ท่านทราบไหมว่าพฤติกรรมอย่างนี้เป็นหนึ่งในกะบาอิรุซุนูบ ไอคนที่ปัสสาวะไม่เกลี้ยงหรือไม่ทำความสะอาดให้ดีเกี่ยวกับการปัสสาวะเป็นหนึ่งในบาปใหญ่ เพราะว่าอันไหนก็ตามความผิดใดก็ตามที่ระบุการลงโทษนั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่บอกว่าเป็นหนึ่งในกะบาอิรนบีบอกว่าเขาไม่ได้ถูกลงโทษในเรื่องยากเลยนะ ฟีกะบีรในที่นี้คือฟีอัมริชาก ในเรื่องที่ยากเลยแปลว่าถ้าเขาระมัดระวังไม่สะเพร่า แล้วก็ทำให้มันประณีตเนี่ยปัสสาวะก็จะหมดจดเสื้อผ้าร่างกายก็จะไม่เปื้อนนายิสที่เกิดจากปัสสาวะ นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง ถูกลงโทษไปแล้ว กูโบรที่สองฟาอามัลอาคอรฟากานะยัมชีบินนามีมะ ส่วนไอ้คนที่สองนี้มีพฤติกรรมนามีมะ นามีมะแปลว่าอะไรครับนักลุลหะดีษมินกอลินอิลากอลิน มินจิฮะติลอิฟซาดวะชัร นามีมะแปลว่าไอ้คนที่ชอบเอาคำพูดของคนคนนั้นไปบอกกับคนคนนี้เป้าหมายเพื่อให้มันทะเลาะกันให้มันตีกันให้มันอะไรให้มันอะไรได้รับความหายนะ เอาคำพูดของคนคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งไปให้กับอีกคนกลุ่มหนึ่งแล้วเจตนาเพื่อที่จะให้มันเกิดปัญหากันนี่นามีมะ ถามว่าทำให้ทำยากไหมไม่ยาก แต่ทำนบีถึงบอกว่าจริงแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะทิ้งแต่เพราะ เป็นคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้คนที่สองถูกอาซาบในกุโบร์เพราะเหตุนี้ สองคนถูกอาซาบจากเรื่องสองเรื่องนี้ เสร็จแล้วนบีก็บอกซอฮาบะห์ว่าเอาจารีดาเอากิ่งอินทผลัมสดมาให้หน่อย แล้วนบีก็ฉีกออกเป็นสองส่วน ก็ปักไปที่กูโบหนึ่งก้านหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ปักไปที่อีกกูโบหนึ่ง กูโบทั้งสองอยู่ใกล้กัน เสร็จแล้ว ซอฮาบะห์เห็นนบีทำลิมาซอนะตะฮาซายารอซูลุลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์ท่านทำเช่นนี้เพราะอะไร ทำไมถึงทำเอากิ่งอินทผลัมไปปักทำไมนบีได้ตอบคำถามว่า ละอัลละฮู ยุคัฟฟัฟ อันฮุมา มาลัมยัยบะซาหรือในบางสำนวนว่าอิลาไอ ไตบะซา หวังว่าละอัลละฮูยุคัฟฟัฟอันฮุมา หวังว่า คนที่ถูกอาซาบในกุโบร์เนี่ยจะถูกบรรเทา จาก ก้านสองก้านนี้ที่ปักไว้ตราบใดที่มันยังไม่แห้งหรือไปจนกระทั่งถึงมันอะไรครับมันแห้งหรือไม่ถึงจนกว่ามันจะแห้งก็ได้รับการผ่อนปลน ถามว่าในหะดีษนี้บอกอะไรกับเรา บอกให้รู้ว่าอาซาบในกุโบร์มีจริง บอกให้รู้ว่ารอซูลุลลอฮ์เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ให้สิทธิพิเศษบางประการที่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในกุโบร์ แล้วที่ซอฮาบะห์ถามว่าลิมาซอนะตะฮาซายารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลุลลอฮ์ทำทำไมแบบนี้ท่านมีเหตุผลอะไรเนี่ยแปลว่าสิ่งนี้นบีไม่ได้ทำประจำ เพราะถ้าทำประจำซอฮาบะห์ไม่ถามหรอก แปลว่านบีไม่ได้ทำประจำแล้วนบีก็ตอบว่าหวังว่า คนที่อยู่ในกุโบร์จะได้รับการบรรเทาอยู่คอฟฟัฟอันฮุมาจากไอ้กิ่งไม้ทั้งสอง ปัญหาอยู่ตรงที่ นั่นแปลว่านี่คือซุนนะห์ที่เราเอามาปฏิบัติได้ใช่ไหม เมื่อฝังศพไปแล้ว ก็เอากิ่งไม้มาปักบนกุโบร์ เพื่อที่จะให้เขาได้รับการบรรเทาในการอาซาบ ถ้าทำเช่นนั้น แปลว่าท่านกำลังรู้ว่าในกุโบร์เกิดอะไรขึ้น เหตุผลเพราะ จริงๆแล้วนบีก็ไม่รู้ครับว่าเวลาตายไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องเจอกับอะไร แต่ด้วยเหตุการณ์นี้อัลลอฮ์ให้นบีได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคืออะไรเพื่อที่จะบอกถึงโทษที่มันเกิดขึ้นแปลว่านบีก็ไม่รู้ฮะ แล้วนบีก็ไม่ได้เคยทำกับกุโบร์อื่น ถามว่าอะไรคือสิ่งบ่งบอกว่านบีไม่เคยทำเพราะถ้านบีทำซอฮาบะห์ไม่ถามว่าลิมาซอนะตะฮาซายารอซูลุลลอฮ์ทำไมถึงทำเช่นนี้โอรอซูลุลลอฮ์แปลว่านบีไม่เคยทำให้เห็นซอฮาบะห์เลยแปลกใจ นั่นแปลว่าเราเอาสิ่งนี้มาปฏิบัติไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถือว่าเป็นซุนนะห์ที่ยุตตะบะ เป็นซุนนะห์ที่เราต้องปฏิบัติตามเหตุผลเพราะหนึ่งถ้าจะทำแปลว่าต้องรู้ว่าข้างล่างกำลังโดน เมื่อไม่รู้ มันกลายเป็นว่าเรากำลังประนามว่าคนข้างล่างเนี่ยกำลังถูกลงโทษจากอัลลอฮ์ ฉะนั้นสิ่งนี้จึงไม่ได้มีแนวปฏิบัติบรรดาซอฮาบะห์จึงไม่ได้เอามาเป็นซุนนะห์ เพราะรู้ว่านบีทำบนเหตุผลเฉพาะ และมีสิ่งที่เป็นฮิกมะห์ ที่ไม่ใช่ในเรื่องของแนวปฏิบัติแต่กำลังบอกถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกุโบร์นั้น นั่นการเอาหะดีษบทนี้มาเป็นแนวปฏิบัติว่าปลูกไว้ให้นานๆหรือบางคนนี่ปลูกยืนต้นเลยให้มีอะไรครับอายุยาวๆไปไว้จะข้างล่างจะได้ไม่ถูกลงโทษ เป็นการนำเอาหะดีษมาใช้ผิดที่ ดังเหตุผลที่กล่าวไปข้างต้น นั่นแปลว่าจุดมุ่งหมายของหะดีษกำลังจะบอกว่าหนึ่งอาซาบกุโบร์มีจริง สอง เหตุที่ทำให้เกิดการอาซาบมีดังที่หะดีษบอก แล้วต่อมาก็คือซอฮาบะห์ก็ไม่ได้นำเอาแนวปฏิบัตินี้มาสู่การปฏิบัติเพราะรู้เหตุผลว่าคืออะไร ฉะนั้น เวลาเราเรียนหะดีษเราเรียนกุรอาน เราต้องดูสิ่งที่เรียกว่าเป็นมะกอซิดุตตัชรีอะห์ สิ่งที่มันเป็นเจตนารมณ์แห่งหลักการว่าในเรื่องเรื่องนั้นต้องการจะสื่ออะไรกับเรา ตรงนี้คือสาระสำคัญ เมื่อนบีไม่ได้ทำทุกกุโบร์นบีไม่ได้รู้ทุกคนว่าเป็นอย่างไรในหลุมกุโบร์แล้วการที่นบีทำอย่างนั้นมันจึงเป็นลักษณะเฉพาะของรอซูลุลลอฮ์ที่ต้องการจะสื่อให้รู้ว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นคืออะไร อันนี้เป็นหลักการ ต่อมาข้อที่3ที่บอกว่ามินมาซีฮิ อัลมะฮยาวัลมะมาตขอความคุ้มครองจาก ฟิตนะห์ที่มันเกิดขึ้น ในการที่เราใช้ชีวิตและฟิตนะห์เมื่อเราตาย ตรงนี้น่ากลัวมาก เวลาเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยพี่น้องครับเจอฟิตนะห์มากมาย ฟิตนะห์ในความหมายคืออิคติบารอิมติฮานแปลว่าการทดสอบนะการอะไรการ ทดสอบเราหรือสิ่งที่เป็นความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ในดุนยาเราเจอเยอะมาก เวลาตายก็เริ่มตั้งแต่ตายเลย ตั้งแต่วิญญาณจะถูกถอดออกจากร่างเลยเนี่ย ชัยฏอนมันก็มาล่อลวงเพื่อที่จะให้เราทิ้งศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาแล้วหลังจากตายไปแล้วเนี่ยก็คือการตอบคำถามของอะไรครับมุงกัดนากิร ที่อยู่ในหลุมศพในการถามคำถามเราอีก ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้เรา พ้นจากฟิตนะห์เหล่านี้สุดท้าย มินชัรริฟิตนะติลมาซีฮิดดัจญาล มาซีฮิดดัจญาลหมายถึงดัจญาลนะ มาซีฮ์ที่หมายถึงนบีอีสากับมาซีฮ์ที่หมายถึงดัจญาลเนี่ย มาซีฮ์ดัจญาลแปลว่า มนุษย์คนหนึ่ง เข้าใจให้ดีนะ ให้เราเข้าใจว่า อัดดัจญาลคือมนุษย์มินบนีอาดัม จะเกิดขึ้นมาในยุคสุดท้ายของโลก เป็นมนุษย์ที่มีตาเดียว มีคำว่ากาฟิรเขียนที่หน้าผาก และมันจะมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้40 วัน 1 วันแรกเท่ากับ1 ปี วันที่2เท่ากับ1 เดือน วันที่3เท่ากับ1 สัปดาห์ที่เหลือก็เป็นวันปกติเหมือนวันในดุนยาของเรา ในระยะเวลาที่อยู่จะก่อความเสียหายอย่างรุนแรงจนกระทั่งนบีบอกว่า ตั้งแต่ มีอะไรครับโลกนี้มาจนถึงวันกิยามะห์ไม่มีอะไรรุนแรงและน่ากลัวเท่าฟิตนะห์ของดัจญาล เพราะมันจะถือนรกสวรรค์มา ใครเข้าสวรรค์ของมันก็ลงนรกของอัลลอฮ์ ใครปฏิเสธมันก็ได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ และมันจะสร้างความเสียหาย บนหน้าแผ่นดินนี้อย่างรุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในดุนยานี้ ใครที่อยู่ในเวลานั้น น่าสะพรึงกลัวที่สุด จึงเป็นหนึ่งในดูอา ที่เราจะต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ และอัดดัจญาลเป็นมนุษย์ฮะ อะกีดะห์ของซะลัฟและอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไม่ใช่เป็นนามธรรม ดัจญาลคือมนุษย์คนหนึ่ง ที่อัลลอฮ์สร้างมาเพื่อทดสอบบ่าวของพระองค์และมันจะมาในยุคสุดท้ายเป็นหนึ่งใน สัญญาณใหญ่ของวันกิยามะห์ ฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ ดูอาบทนี้ขอมากๆมันจะครอบคลุมทุกมิติของชีวิตของเราในสิ่งที่จะเป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นได้รับฟิตนะห์ไม่ว่าจะในมิติใดก็ตามจาก1 ใน 4ที่ผมได้กล่าวไป ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้คุ้มครองเราให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ทั้งหลาย รวมถึงฟิตนะห์ที่นบีตอกย้ำในหะดีษบทนี้และที่สำคัญการกล่าวดุอาบทนี้หลังตะชาฮุดที่2ก่อนสลาม ถือเป็นสุนนะห์ ที่ตอกย้ำถึงความสำคัญที่ไม่ควรละเลยและเพิกเฉยเพราะมันจะคุ้มครองเราอินชาอัลลอฮ์ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟะอัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา
الله أكبر ولا حول.